ปวดหัวกับการออกแบบเว็บไซต์ ไม่เป็นไรครับ ทาง Divi เนี่ยเขามี Layout สวยๆ ให้เราเลือกใช้กว่า 1,800 แบบเลยนะ ส่วนวิธีการใช้ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีแรกนะครับ ให้ทุกคนมาสร้างเพจนี้ก่อนนะ ชี้ที่เพจทางซ้ายมือแล้วกด add new นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ชื่อที่จะขึ้นข้างหลังของเว็บไซต์ของเรานะครับ กรณีนี้ใช้เป็น test page 008 ก่อนนะครับ แล้วกด use Divi Builder และสำหรับใครที่มั่นใจแล้วอยาก publish ให้สามารถเข้าเว็บไซต์ได้จริงก็กด publish ได้นะครับ กรณีนี้เราจะทำเป็น draft ก่อนนะครับ ก็ให้กด use Divi Builder ได้เลย ถัดมาเขาก็จะขึ้น 3 บล็อกให้เราอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกบล็อกตรงกลางนะครับ เป็น choose a pre-made layout ก็คือเลือก layout ที่เขามีมาให้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือก layout ที่เราชอบได้นะครับ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำยืนยันตัวตนหรือ authentication เนี่ย ก็สามารถใส่ username หรือ password กันได้นะครับ กรณีนี้เราจะใช้เป็น learning management นะ แล้วก็ใช้หน้า landing นะครับ แล้วก็กด use this layout นะครับ แล้วก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็จะได้แล้วนะครับ วิธีแรก วิธีการโหลด Pre-Made Layout ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกนั่นเองครับ พอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนรูปนะครับ รวมถึงตัวหนังสือและสี background ต่างๆ กันเองได้เหมือนกันนะครับ ตามเหมาะสมที่เราอยากให้เป็นนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ยืนยัน authentication นะครับ ให้ใส่ username กับ API key ตรงนี้ด้วยนะ และกด submit แล้วเราก็จะเห็น pre-made layout ของเรานั่นเอง ส่วนวิธีที่ 2 นะครับ ก็ให้มากดจุด 3 จุดข้างล่างเนาะ กดรูปบวกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลือก layout ที่เราต้องการกัน กรณีนี้อาจจะใช้ nurse นะครับ ลงมาอีกหน่อย เลือกหน้า about page นะครับ แล้วก็กด use this layout ตรงปุ่มเขียวๆตรงนี้นะ ตึ๊บ วิธีที่ 2 เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนกด save ด้วยเนาะ กดตรงนี้ หรือถ้าใครใช้ Windows เนี่ย กด Ctrl S และใครใช้ Mac กด Command S นะครับ และใครที่อยากทำเมนูแบบนี้ที่เวลาเลื่อนปุ๊บอะโลโก้เปลี่ยนกับสีเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนบคลิปไว้ให้ที่ข้างล่าง description นะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารหรือ layout ใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ส่วนลิงก์นี้จะแนบให้ที่ description ข้างล่างนะครับ และคลิปนี้ทุกคนก็ทำสำเร็จแล้วนะ วิธีการติดตั้ง Divi Layout ขอบคุณนะครับที่ดูคลิป Tek Builder และทำพร้อมๆกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ